สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเราจากคณะหมอลำปทุมราชคีตศิลป์
ปทุมราชคีตศิลป์นะครับผม สำหรับผมนะครับก็เป็น เฮ้ยทำไมมันตื่นเต้นอย่างเงี้ย ครั้งแรก เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับผมนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาในรายการที่ใหญ่แบบนี้นะครับพี่เป็นหมอลำน้องใหม่ด้วยนะครับไม่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการร้องหมอลำหรือว่าร้องเพลงอะไรเลย ก็คือที่นี่เป็นเป็นที่แรกเลยนะครับแล้วก็ได้มาที่ที่ใหญ่ด้วยรู้สึกตื่นตื่นเต้นมากเลยนะครับ
แล้วรายการใหญ่ด้วยจาก
ใช่ครับ
ระดับจักรวาลหมอลำ
แล้วก็มาเจอกับหมอลำระดับแนวหน้าหลายหลายคณะหลายวง เราก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็แบบเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่
ในบทบาทการที่เราได้มาแสดงในฮอลล์ใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าถ้าหลักๆเลยเอกลักษณ์ของเราคือความแปลกใหม่การรวมตัวของทั้งเจนเก่าเจนใหม่นะครับความแปลกใหม่ของเรากลอนลำเราจะแปลกออกไปมันจะคล้ายๆซีรีส์แต่ว่าจะเป็นยังไงเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าซีรีส์ของเรามันจะออกมายังไงมันร่วมกับกลอนลำได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาเตรียมตัวเหรอ
ส่วน สำหรับการเตรียมตัวนะครับ พวกเราก็ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพราะว่าเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินเจนใหม่นะครับ บางคนก็มีฝีไม้ลายมืออยู่ แต่บางคนก็ปรับเปลี่ยนหลายหลายอย่าง ฝึกฝนมาด้วยกันครับ เตรียมความพร้อมมาวันนี้เต็มร้อยแน่นอนครับ
คือซีรีส์ของเราตอนนี้เราก็ดึงความทันสมัยเนาะตามยุคตามเวลาที่มีข่าวการบ้านการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ จะเป็น
นี่แหละมันน่าลุ้น
แต่ว่าก็จะแฝงมาด้วยนะครับ วันนี้อาจจะมีการเสียน้ำตาในบทบทละครในครั้งนี้นะครับ
ใช่
ได้เห็นน้ำตาพระเอกแน่นอน
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับน้ำตาวันนี้ ขอฝากด้วยนะครับปทุมราชคีตศิลป์นะครับเป็นหมอลำน้องใหม่นะครับซึ่งพวกเราก็ตั้งใจที่จะฝึกซ้อมซ้อมร้องซ้อมรำซ้อมโชว์นะครับเพื่อที่จะมานำเสนอให้กับผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่นะครับที่มีความรักในศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคอีสานของเรานะครับได้ให้มันอินนะครับเพราะว่ามันเอาเอาทั้งสมัยเก่าสมัยใหม่มามิเข้าด้วยกันครับ ก็ขอฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับปทุมราชคีตศิลป์นะครับในศึกจักรวาลหมอลำนะครับผมทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับ ขอบคุณครับ